คุณสิริพรเดชสิงห์รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายงานการตลาดพร้อมด้วยคุณจุฑารัตน์พัฒนาธรรองผู้อำนวยการฝ่ายประกันคุณภาพบริษัทสยามแมคโครจำกัดมหาชนเปิดบ้านแมคโครสาขาแจ้งวัฒนะนำสื่อมวลชนเยี่ยมชมขั้นตอนการผลิตเบเกอรี่อย่างใกล้ชิดโดยให้ความสำคัญในด้านคุณภาพความสดสะอาดและความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์ทุกประเภทตามมาตรฐานของกฎหมายและหลักปฏิบัติสากลภายใต้วิสัยทัศน์การเป็นที่หนึ่งเรื่องการจัดหาสินค้าเพื่อธุรกิจอาหารแบบครบวงจรสำหรับผู้ประกอบการมืออาชีพโดยเฉพาะอย่างยิ่งเบเกอรี่แมคโครที่มีคุณภาพได้มาตรฐานอาหารปลอดภัย เอช เอ ซี ซี พี มากกว่า เจ็ด ปีจากบูโรวริทัสโดยแมคโครเป็นห้างรายแรกและรายเดียวของประเทศไทยที่ได้มาตรฐาน เอช เอ ซี ซี พี และเพื่อตอกย้ำว่าแมคโครได้คัดสรรวัตถุดิบที่มีคุณภาพสะอาดและปลอดภัยอาทิเนย มาการีน น้ำมันพืชที่ปลอดภัยจากไขมันทรานส์มาผลิตเป็นสินค้าในกลุ่มเบเกอรี่แมคโครจึงได้ร่วมกับสถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดลในการพัฒนาสูตรเบเกอรี่ที่ปลอดภัยจากไขมันทรานส์เพื่อให้ได้สินค้าที่มีคุณภาพเพื่อสุขภาพที่ดีของลูกค้าและคงรสชาติความอร่อยมาจำหน่ายให้แก่ลูกค้าทั่วประเทศ
แผนกเบเกอรี่ของเรานะคะเราก็จะมีการติดป้ายประชาสัมพันธ์นะคะว่าสินค้าเบเกอรี่ของเราทุกตัวเนี่ยปราศจากไขมันทรานเป็นไขมันที่อันตรายกับร่างกายเพราะฉะนั้นทุกคนก็มีความระมัดระวังแล้วก็อยากรู้ว่าของที่ตัวเองทานเข้าไปเนี่ยมันมีหรือมันไม่มีเพราะฉะนั้นเวลาเดินไปแผนกเบเกอรี่เราเราก็จะเห็น ป้ายที่แสดงถึงการรับรองนะคะคุณสมบัติของวัตถุดิบแล้วก็สถานที่ผลิต
นอกจากนี้แมคโครยังให้ความรู้เรื่องไขมันทรานส์กับลูกค้าสมาชิกผ่านทางช่องทาง Facebook รวมไปถึงการให้ข้อมูลณจุดขายเพื่อเป็นข้อมูลเบื้องต้นให้แก่ลูกค้าในการเลือกซื้อสินค้าที่มีคุณภาพเพื่อสุขภาพที่ดีและรู้ถึงวิธีหลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันทรานส์